น้องเอาอะไรมาให้พี่ โอเค วันนี้มีระเบิดนะครับ คลิปวันนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง ฉันกำลังจะนอนในหัวฉัน
วิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
I think I scared it คิดว่ากลัว <laughs> เฮ้ย คนเวลต้องสูงจัดนะครับ ถึงจะเก็ต ผมไม่เฉลยด้วย ไปคุยกันเองในคอมเมนต์นี่ครับว่ามันคืออะไร แต่ผมรู้ว่ามันคืออะไร ก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับ ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเอง วันพุธนี้จะเป็นยังไง ไป น้องอิทธิฤทธิ์น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู โอเค ชื่อรายการเลย โอ้ยเสียงดังด้วย อือฮึ <laughs> หน้าลุงแกแบบ อะไรวะเนี่ย หมดอารมณ์ถ่ายคลิป แต่ผมยังชอบอ่ะ <laughs> แล้วคนชอบช็อตนี้เลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้องเอาอะไรพี่ดู ต้องดูนะครับ ไปอยู่วันพุธ โชว์นะครับ <laughs> ไม่ทันได้แกล้งเขา เตียงหักซะแล้ว แทนที่จะได้แกล้งคนนะครับ ได้ซื้อเตียงใหม่ อะไรครับเนี่ยจากผู้หวังดีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแฮชแท็กน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู เอ๊ะอันนี้ผมคล้ายๆเคยดูแฮะ โอเค
Cái gì vậy?
อ๋อไม่ใช่ละ
Cái gì vậy bà nội?
<laughs>
Cái gì vậy?
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของจริงไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ ของจริงก็คือ คนขับรถเก๋งนะครับเขาสงสัยอันนี้ต่อยอดจาก TikTok อันนี้แหละนะครับเขาต่อยอด ความจริงก็คือไรเดอร์เขาไปช่วยปิดฝาท้ายนะครับแต่โดนสงสัยว่าชนตูดหรือเปล่าผมจำไม่ได้น่าใช่นะเฟิร์สสั่งผู้ชอบกินมาม่ามีมทำเองค่ะฉันกำลังจะนอนในหัวฉัน
วิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผมว่าน่าจะหมดกระแสหมด fever ได้แล้วหรือเปล่ามันหลายอาทิตย์แล้วนะน้องพีรพัฒน์แม้อ้ายก็ไอเอสนี่ยัง โอเคโอเคเรียนรู้มา <laughs> ไม่ต้อง replay ใช่ไหมหรือว่าต้อง replay หวังว่าคงไม่เป็นไรนะมันก็ แค่ผู้ชายกอดกันเฉยๆไม่เป็นไรหรอก วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนีไม่พ้นหรอกอย่าบอกว่าผีหลอกวิญญาณหลอนอีกแล้วนะ
หลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผมว่าผมพอดีกว่าว่ะไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนเนี่ย <laughs> น้องมาสเตอร์ CX เนี่ยครั้งที่55ครับอ้ายอีกสักอันไม่มีอยู่จริง อันนี้ชื่อใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เริ่มรู้ทริคนะแต่ละคนน่ะ เริ่มรู้ว่าทำยังไงจะได้ออกนะครับวันพุธเนี่ย ไม่มีผล นะครับไม่มีผล โดนจนแบบว่าไม่รู้สึกอะไรแล้วเนี่ย คุณหญิงตะวันที่ชอบกาแฟเก่งเรื่องเล่นเกมแต่ไม่เก่งเรื่องคุยแชท โอ้เชื่อเนี่ยส่งครั้งที่3มั้งนะขอออกหน่อยนะคะพี่ซูชิ ผมเป็นซูชิแล้วเหรอสไปเดอร์ไซยา I think I scared it คิดว่ากลัว <laughs> เฮ้ย ได้ไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจริง ผมเคยเห็นแต่แมงมุมมัน อันนี้กำแพงเร็วๆนะครับแต่ จริงหรือเขาเร่งคลิป ไม่ใช่วันอังคารไม่ต้องไปจัดนะครับดูเอาความสนุกมาอย่างเท่เสือกเดินขาเปมาหาเรื่องน้องเอาอะไรพี่ดูเมื่อต่างชาติมาซื้อของในไทยดูให้จบนะครับพี่ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เอาซะแก่เชีย
ยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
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 Oh shit. Wait, dishwashing liquid.
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
<laughs> โอเคผมเก็ตละเขาจะพูดแบบนี้กับพนักงาน ชัดเจน
Do you have a น้ำยาล้างจาน
เดี๋ยวมันน้ำโอเคน้ำยาล้างจานถูก
น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
Did I say it right? น้ำ I don't fucking know, man. น้ำจานล้างยาน
น้ำยาล้างจานนะ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
การพูดตาม Siri นะครับหรือการให้ Google แปลเนี่ยบางทีมันก็ นะต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจ ก็ไปจะพูดตามเป๊ะขนาดนั้นน้องลีจังยิ้มสิจ๊ะครั้งที่7 I have no enemy ฉันไม่มีศัตรู อ๋อฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ <laughs> ไอ้น่ากลัว ไอ้ของผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่นะไอ้ของเด็กอะน่ากลัว ผมจำได้ผมเคยเล่าให้ฟัง ลูกผมตอนฟันมันขึ้นแบบเต็มปากอะ ตี 2เห็นในคลิปไหม มันนอนยิ้มแบบเนี้ย โคตรน่ากลัวเลยผมก็ไม่เก็ตเหมือนกันทำไมน่ากลัวขนาดนั้น อีกสักอันเผื่ออีกอันไม่ได้ออกแสดงว่าเบิ้ลใช่ไหม ให้อันแรกก่อนแล้วกัน แล้ว เดี๋ยว ล่นเกงลงมาทำไมก่อน โอเค เดี๋ยวนะผมเริ่มมีได้กลิ่นอะไรไม่ดีไม่ดี อ้าวผมรู้แล้ว <laughs> คนเวลต้องสูงจัดนะครับถึงจะเก็ตผมไม่เฉลยด้วย ไปคุยกันเองในคอมเมนต์นี่ครับว่ามันคืออะไรแต่ผมรู้ว่ามันคืออะไร อย่าหาทำ <laughs> แต่ก็ดีที่มันเอาลงได้ ผมเห็นตีลิกโลแล้วอ่ะ เห็นลิกแล้วอ่ะ ผ่าน ร้องยังไงให้โลกจำไปอยู่วันพุธ ส่วนใหญ่น่าจะอยู่วันเสาร์นะ ส่วนไอ้เนี่ยดันตรงโจทย์อันสุดท้ายซะงั้น เฮ้ยทำไมวันเสาร์น้องๆไม่ส่งอะไรแบบนี้มาบ้างอะ ทำไมมันสลับกันวะเนี่ย โอเคนะครับก็สมควรกับเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกัน อาทิตย์นี้ฮามากวันพุธนี้แบบ มันสลับกับวันเสาร์ว่ามันแปลกๆแต่ผมว่าโอเค จะวันไหนก็ช่างนะครับขอให้สนุกผมหัวเราะท่านผู้ชมหัวเราะก็พอแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้ แม่งมันเว้ยอาทิตย์นี้